เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องฮือฮาในสังคมอเมริกันสื่ออเมริกันคนอเมริกันเรื่องหนึ่งผมคิดว่ามีเรื่องนัยยะที่สำคัญมากหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์สื่อสหรัฐเผยแพร่รายงานว่ามหาวิทยาลัยจีนพุ่งทะยานในการจัดอันดับโลกขณะที่สถาบันในสหรัฐเริ่มถดถอยรายละเอียดระบุว่ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดยังคงความเป็นผู้นำในภาพรวมถึงแม้ว่าตัวเองจะร่วงสู่อันดับ3จาก1ลงมา3ในบัญชีรายชื่อที่วัดจากผลงานทางวิชาการคือเขาจะมีแต่ละมหาลัยจะมีผลงานทางวิชาการมีการวิจัยมีการเสนอผลงานออกมาปรากฏว่าฮาร์วาร์ดได้1มาตลอดมาปีนี้ตกไปที่3ละโดยศูนย์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีศึกษาแห่งมหาวิทยาลัยไลเดนในเนเธอร์แลนด์ไม่ได้เป็นการจัดอันดับหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนของจีนแต่อย่างใดคือสถาบันในเนเธอร์แลนด์เป็นคนจัดอันดับเองสถาบันนี้นะฮะไลเดนตั้งมากว่า450 ปีแล้วมีสถานภาพเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในเนเธอร์แลนด์ยังเปิดสอนอยู่ข้อมูลจากไลเดน Ranking ระบุว่าสถาบันการศึกษาที่กำลังเร่งเครื่องแซงฮาร์วาร์ดไม่ใช่คู่แข่งในอเมริกาเองแต่เป็นมหาวิทยาลัยในประเทศจีนไต่อันดับขึ้นอย่างต่อเนื่องในการจัดอันดับที่เน้นปริมาณและคุณภาพของงานวิจัยที่ผลิตออกมาไล่เรียงมาตั้งแต่1ถึง10ประกอบไปด้วย1มหาวิทยาลัยเจ้อเจียง2เซี่ยงไฮ้เจียวทง3ฮาร์วาร์ดอเมริกา4ของจีนอีกมหาวิทยาลัยเสฉวนเมืองเฉิงตู5ของจีนอีกมหาวิทยาลัยจงหนาน Central South University เมืองฉางซามณฑลหูหนานอันดับ6ของจีนอีกมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหัวจงในเมืองอู่ฮั่นเมืองเทินหูเป่ย7มหาวิทยาลัยซุนยัตเซนในกวางเจามณฑลกวางตุ้งของจีนอีก8มหาวิทยาลัยซีอานเจียวทงเมืองซีอานมณฑลซานซีของจีนอีก9มหาวิทยาลัยชิงหัวในประเทศจีนและ10มหาวิทยาลัยโตรอนโตในแคนาดาท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดว่า10อันดับของมหาวิทยาลัยที่ติดเรื่องผลงานทางวิชาการการวิจัยนั้น8อันดับเป็นของจีนอเมริกาแคนาดาติดอันดับเพียงประเทศละ1แห่งคือฮาร์วาร์ดและโตรอนโตยิ่งไปกว่านั้นถ้าเรากวาดตามองลงเพิ่มไปอีกจาก10อันดับแรกเป็น20อันดับแรกจะค้นพบว่ามหาวิทยาลัยจีนติดมากถึง19แห่งจากทั้งหมด25แห่งอเมริกาติดแค่3แห่งฮาร์วาร์ดอันดับ3มิชิแกนอันดับ20จอห์นฮอปกินส์23มหาวิทยาลัยแคนาดาคือมหาวิทยาลัยโตรอนโตติดอันดับ10มหาวิทยาลัยในบราซิลคือมหาวิทยาลัยเซาเปาโล17มหาวิทยาลัยในเกาหลีใต้มหาวิทยาลัยแห่งชาติโซลอันดับที่21